Raise Animals นะครับ อัปเดตเรียบร้อยวันนี้ โอ้อะไรอ่ะทำไมแดงๆ มีอะไรบ้างเนี่ย มีโอ้มีสัตว์ใหม่ครับทุกคน มี biome ใหม่ด้วยโอ้ biome ฮาโลวีนครับ โอเคแล้วก็สัตว์ใหม่ทั้งหมด โอ้มี Skeleton Horse นี่ครับไอ้นี่คือหายากสุดหรือเปล่า แล้วก็ Headless Horse นะครับ Jack O'Lantern Rainbow โอ้โหระดับ Rainbow อะ Limited นะครับ Limited Time มีเงินเนี่ยเป็น candy นะครับอ๋อแล้วก็มีของมากมายเลยทุกคนเนี่ย Skeleton Horse เป็น Exclusive โอ้นี่ไง เอา candy แลกแน่นอน แล้วก็มี lasso ใหม่ด้วย โอโอเค มีอันใหม่มา อ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บกันนะครับ มีฤดูใหม่นะครับ โอ้ มี Blood Moon ด้วยอ่ะ แล้วก็อะไรอ่ะ Black Hole โอ้ยโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างยาก มี Skip นะครับ คูณ สิบห้า อันนี้ Developer เท่านั้นนะที่จะทำได้ โอ้โห อันนี้ยากเลยนะครับ ซึ่งไอ้คูณ สิบ คูณ ห้า ไอ้พวกนี้คืออะไรอะทุกคน ผมยังไม่รู้เลยนะ คือสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยติดเยอะเลยนะครับ แล้วก็นะครับมี Limited นะครับ Venture นะฮะ อ๋อ ต้องการ ห้าร้อย point ในการทำอันนี้เล่นยังไงเนี่ย New Game Event นะครับ Meteor for Pumpkin for คืออะไรอ่ะ โอ้ Headless Horse มีโอกาส อ่า ออกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในอะไรอ่ะ Pumpkin for นี่คืออะไรอ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย ส่วนแก้ไขสุดท้ายก็คือทำให้ map ดีขึ้น แก้ไขต่างๆนะครับ ปัญหา โอ้ปั๊บ Trident นะครับ lasso Trident lasso rate นะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน มาดูซิเล่นยังไงนะครับ โอเค ได้ ruby มา สองพัน โอ้ขอบคุณครับ โอ้โอเค และนี่คือ mutation นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า mutation เนี่ยทำอะไรได้นะทุกคนเนี่ย เหมือนติดแบบติดเยอะขึ้นเนี่ยทำอะไรได้ทุกคนอธิบายกันได้ไหมอ่ะนอกจากนั้นนะครับ เรามาเดินดูอะไรดีกว่า รู้สึกว่าจะมี Ocean Event เนี่ยยังอยู่นะทุกคนอีก ยี่สิบห้า นาทีนะครับกลับมา โอเคมาทุกชั่วโมงเหมือนเดิมอ๋อนี่ไง นี่คือ Halloween Event นะครับ Will Disappear นะครับ in ห้านาที แล้วยังไงอ่ะแต้มนี่คือเก็บยังไงอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ อ๋อ เพิ่มแต้มได้เหรอทุกคน เพิ่ม สองร้อยห้าสิบ แต้ม สี่ร้อย Robux เลยเหรอ <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ย แล้วคือเพิ่มแล้วได้อะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กลับไปอ่านก่อน โอ้ map สวยครับทุกคน ฮาโลวีน ว้าว สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็เก็บได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แต้มนะครับในเซิร์ฟนี้ เราช่วยได้ไหมอ๋อ เราเอาสัตว์เลี้ยงมาใส่เหรอ แป๊บนึงนะ ลองดูสิ ลาก่อนทูแคน <laughs> ลาก่อนทูแคน ใส่สิ อ๋อ นี่ไงทุกคน ใส่ได้จริงด้วย อ๋อ เราจับสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าซื้อตรงร้านค้านะทุกคนเอามาใส่เล่นทุกคน โอ้โห อาราก่อนเจ้าหมี โอ้โห เพื่อนๆก็ช่วยกันใส่ทุกคนอีกห้านาทีอ่ะลองใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดินไปวิ่งเล่นกันนะทุกคนนะ ขออนุญาตลองเล่นกิจกรรมก่อน เรามียีราฟนะครับ ใส่เข้าไป โอ้โห โอ้ใช้แต้ม ได้แต้มเยอะ โอ้โห น้อยมาก แต่ว่าโชคดีนะครับที่เพื่อนช่วยกัน ตอนนี้คือเพื่อนช่วยอยู่ โอ้เพื่อน เอ เอฟ เค ไว้นานเหมือนกันนะเนี่ย ได้ตัวเทพเยอะ เอ้า โอ้โห อะไรอะ โอ้ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สัตว์เลี้ยงจะติด mutation หันเหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้ สวย ก็คือเราถ้าสมมุติผมเติมห้าร้อย Robux เพื่ออีเวนต์ทั้งเซิร์ฟอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้อ่ะ รู้แล้วนะครับว่าเราจะได้ อ๋อนี่ไง hunt hunt weather นะครับ hunted ก็คือเป็นฤดูนะครับ อ่า อาจจะเพิ่มความสามารถให้สัตว์เลี้ยงเรานะ อ่า ประมาณนี้ โอ้นี่ไง lion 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 ติด ติด hunt ทุกคนดู วัด แล้วคือเก่งยังไงอะทุกคนติดแล้วติดติดติดแล้วเก่งยังไง อ่ะลองเอาไปขับสิ อันนี้คือแบบรอไปขับนะครับนี่ mutation นะครับสองอันเซิร์ฟเวอร์ ping หรือเปล่า ไม่ ping ครับอ๋อ <laughs> โอ้โห ดู สวยมาก ว้าว โอ้ติดสถานะแล้วสวยเลยครับทุกคนงำแล้วยังไงเก่งขึ้นเหรอ หรือว่าอะไรเอ่ย ไม่รู้เลยครับอันนี้ น่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่า ติดสถานะครับ value เขาเพิ่มขึ้นอ่ะ ค่าเขาเพิ่มขึ้น อืม อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ รู้สึกว่าจะมีฮาโลวีนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บสัตว์ฮาโลวีนกันดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะนั้น ทุกคนแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะทุกคน อ๋อแดงๆคือกำลังจะหาย โอเค เข้าใจแล้ว อ่า lasso เราก็เป็นของ rainbow นะทุกคนตอนนี้ อาจจะยังไม่เก่งสุด เดี๋ยวเราไปเปิดสุ่มกันดีกว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไป เออ ไม่ใช่สิสี่สิบวิครับ จะไปแล้วเนาะใช่ไหมจะไปแล้ว อ๋อ มัน มัน มันเต็มเรียบร้อยใช่ไหมไปรอบนึงก็เลยแบบไม่ได้แล้วใช่ไหม ปึ๊บ อ่า จริงด้วยครับ โอเค เมื่อเราเก็บเต็มปุ๊บ อีเวนต์หายากมากๆนะครับ น่าจะ limited เลยนะอันนี้ อ่า มานะครับ แล้วก็ <laughs> ติด lion ผมด้วยนะครับ โอเค ลาก่อน นี่ไง อะไร jack-o'-lantern อ๋อ เราต้องคุยกับเขาเหรอเมื่อกี้ อ้าว <laughs> ใครจะรู้เนี่ย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ก็คือไม้คุยแล้วก็อาจจะขายของ ขายพวก lasso แล้วก็เจ้าตัวม้านะครับ ม้าพยศ โอ้ นี่ไง อันนี้คือ o'lantern เหรอเนี่ย jack-o'-lantern โอ้อยากได้จังเลย นี่น่าจะเทพสุดเลยไหมเนี่ย อืม นอกจากนั้นนะครับ ไหนดูซิว่ามีไหมโอ้โห คนนี้ <laughs> ล้านหกเลย <laughs> อันดับหนึ่ง ใครจะเล่นสู้พี่ได้เนี่ย โอเค อย่างอื่นก็ค่อยว่ากันแล้วกัน นอกจากนี้นะครับ เราไปดูสัตว์ใหม่หน่อยสิว่ามีอะไรมาบ้าง อีเวนต์โอ้ มีลูกอมด้วยครับ อีเวนต์ อืม ลูกอมทำอะไรได้เอ่ย ไม่รู้นะครับ ของมาขายใหม่ไหมอ่ามีอันนึงครับ <laughs> Robux อีกแล้ว โอ้อันนี้คุ้มอยู่นะ เออ ใช้ได้นะครับได้ gem มาเยอะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วเนาะ เออ ไม่มีแล้วนะครับ วี ไอ พี มี วี ไอ พี ด้วยครับเขาบอกว่าเวลาเนี่ยเราอ่า summon lasso เนี่ยจะเอ่อเงินจะใช้น้อยลงนะครับ อ่ะอันนี้ดีนะครับ แล้วก็เมื่อนะครับเวลามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมชมสัตว์เลี้ยงเราอ่ะเมื่อกี้ไง <laughs> เขานะครับก็จะให้ gem ด้วย โอ้นี่ดีนะครับ เอามาเลย อ่าไหนดูซิว่าเจ้า lasso เนี่ยปกติใช้ หกร้อยนะครับ ต่อรอบหนึ่ง ตอนนี้ lasso ของเราเนี่ยครับ จะได้เท่าไหร่นี่ไง มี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 คนมา มาเยี่ยมเนี่ยเนี่ย <laughs> เนี่ยมันมันเท่าเดิมไม่ใช่หรือไงเนี่ย what อ้าวหรือผมอ่านผิด หรือว่าผมอ่านอะไรผิด You can now summon lasso for a low uh, lower price อ่ะลองดู เราขายก่อนอ่ะขายของไม่ใช้นะครับดูซิว่าจะเสียหกร้อย gem เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะลดราคาหรือว่าจะขี้โม้โอเคประมาณนี้อือฮึ confirm yes sir เรา summon ดูซิตอนนี้เรามีอยู่ สองพัน gem นะครับ สองพันสองร้อยสิบ gem ครั้งแรก เนี่ย <laughs> ใช้เท่าเดิมอ้าวเฮ้ย Spectral Lasso มาเฉย rainbow โอ้โหดวงดีมาก <laughs> เฮ้ยดวงดีมากโอ้เฮ้ยเดี๋ยว นาตู้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันของนาตู้ดิวัด เอ้า <laughs> jump scare กันแบบนี้เลยอ่ะเฮ้ยได้เลยครับทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ได้ Dragon Loop ด้วยโอ้โห ของหายากมากๆทุกคนโอ้สองอันรวดอะไรเนี่ยโอ้โหดวง โอ้โห โอ้โหดวงโอ้ดวงดีมากปกติควรจะเปิดสักห้ารอบทุกคนอันนี้รอบเดียวได้เลยโอ้โหดวงดีดี อันนี้ดูสิอ่าอันไหนเก่งกว่า โอ้นี่กระโดดแรงกว่าแต่ว่าวงเล็กกว่า อ่ะผมผมว่านะก็ต้องกระโดดแรงกว่าสิหูได้ของดีมากทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ได้เจ้า Dragon Loop โอ้โหเดี๋ยว <laughs> นี่มันพอๆกับ rainbow เลยดิ Dragon Loop แต่หายากมากนะครับ เออโอเคโอ้โหกระโดดหกเลยครับอันนี้น่าจะเทพสุดเลยไหมเนี่ยน่าจะเทพสุดเลยนะครับโอเคสี่ห้านาทีเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าข้างในมีอะไรขายบ้างน่าจะมี lasso ใหม่แล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงแบบ limited นะทุกคนนะอ่าไม่ใช่สิแบบ exclusive ตัวนี้หรือเปล่านะครับที่ผมอ่านสรุปมานะน่าจะตัวนี้ใช้ เจ็ดพันห้าร้อย candy อ๋อเหรอ candy ก็ทำภารกิจเอาเนาะโอเคแล้วก็เติมได้ด้วย <laughs> ไม่ยากแล้วก็มีอันไหนใหม่บ้าง shiny นี่ไงนี่ไงทุกคน Headless Horse อันนี้หายังไงอะสามชีวิตเลยเหรอ <laughs> มาจาก Pumpkin เอ่อ Pumpkin For คืออะไรอะ Pumpkin For Pumpkin For นี่คือคือน่าจะไปเอ่อไปไปไปขับไปขับเล่นอยู่ในนู้นก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับแล้วก็ตัวใหม่ตรงนี้ อ่านี่ครับ Jack O'Lantern อ่านี่เก่งไหมเนี่ยปล่อยออร่านะครับแล้วก็ slow สัตว์เลี้ยงนะครับใกล้ๆยี่สิบโอ้เก่งหรือเปล่า <laughs> อาจจะอาจจะเก่งเหมือน lion ทุกคนนะครับที่เขาบอกว่าเหมือนแบบอ่า lion อันนี้นะครับที่เขาบอกว่าเนี่ยปล่อยให้แบบ slow แล้วก็น่าจะกินได้แต่นี่คือไม่ได้บอกว่ากินได้นะทุกคนใช่ไหม you still have not โอเคไม่ได้บอก skill นะครับว่ากินได้แสดงว่าอาจจะกินได้เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองหาดูน่าจะเป็นตัวที่เทพสุดนะครับในการหาจากการขับรถนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> โอเคอ่ะตัวเทพสุดตัวนี้ส่วนนี่คือเจ้าตัวแบบ Exclusive น่าจะต้องมี quest นะทุกคนไม่ใช่ Exclusive เป็นแบบ shiny น่าจะต้องมี quest แล้วก็ส่วน Exclusive เนี่ยน่าจะซื้อข้างนอกนะครับงั้นอันนี้คือหายากสุดเนาะ rainbow โอเคส่วนหายากใน quest อีกทีหนึ่งก็คือเป็นตัวแบบระดับนะครับ shiny นี่ตรงนี้ Exclusive นี่คือ <laughs> Robux แน่นอน <laughs> โถ่เอ้ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรไปครับทุกคนลองเล่นดูนะหาสักตัวหนึ่งหาตัวยากสุดดูครับเราจะเอาเจ้าตัวแน่นอนเพิ่งติด mutation ใหม่มาเลยนะครับมาครับไรออนคุงดูซิว่าฮาโลวีนเนี่ยอีเวนต์เป็นยังไงนะครับมีพื้นที่ใหม่มาด้วยเอาแป๊บนึงนะผมลืมเลย อ่ะดูก่อนนะครับว่าพื้นที่ใหม่นะครับมีอะไรบ้างพื้นที่ใหม่ map ใหม่ อ้าวไม่มีเหรอวัด <laughs> ไม่บอกครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างอ่ะไปโอเคมาเรียบร้อยวันวานวันแวนโอ้โหเอฟเฟกต์แบบ <laughs> อลังการมากๆอุ้ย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 โดนชน อือหือเกือบไม่รอดโอ้โหนี่คือจะห้าพันเมตรแล้วนะยังไม่เจอเลยทุกคน ไป เอาช้างมาโอเค อุ้ย อะไรอะ Pumpkin Fall อ๋อ โอ้ย อ๋อ Pumpkin Fall มีโอกาสได้ตัวสูงกว่าเจ้า rainbow นะครับเป็นระดับ shiny ทุกคนอ๋อ อ๋อมาแล้วมาแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็นช้างช้างช้างใจเย็นเบรกก่อนเบรกก่อน <laughs> เบรกก่อนเดี๋ยวไปชนตาย อ้าวจบแล้ว Pumpkin Fall โอ้โหต้องสุ่มเหรอโอ้ นาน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 ทีนะครับกว่าจะมา สามพัน เมตรมารอบหนึ่ง <laughs> อย่างยากทุกคนโอ้โห แล้วก็ตัวระดับ ที่สูง rainbow เลยนะทุกคนนะโอ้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  เอาโอ้ตายเลยเจ้าตัวนี้นะครับนี่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะออกมานะฮะตอน Pumpkin Fall โอเคสูงกว่า rainbow อีกนะครับสูงกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะครับที่อยู่ในแบบพื้นที่ฮาโลวีนนะทุกคนเห็นไหมตรงนี้ฮาโลวีนเห็นไหม อือฮึโอเคส่วนสูงสุดก็คือ Robux งั้นตัวที่สูงที่สุดก็คือเจ้า อ่าน่าจะเป็นเมื่อกี้นะครับฟอร์เมื่อกี้แต่ว่าโอกาสเกิดน้อยมากๆอ่ะไปเล่นใหม่สักรอบหนึ่งนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องเกิดห้ารอบทุกคนก็คือ สามพัน เมตรเนี่ยเราเนี่ยครับจะได้หนึ่งรอบก็คือต้องขับประมาณหมื่นกว่าเมตร หมื่นห้าพัน เมตรนะครับทุกคนถึงจะออโอกาสออกมาสูงแล้วก็เมื่อกี้เกือบ ห้าพัน เมตรแล้วฮาโลวีนยังไม่เจอเลยนะครับอ่ะอีกสักรอบหนึ่งดูสิจะเจอหรือเปล่าเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ออก้าสองตัวตรงนั้นอะไรเนี่ยโอ้ผมมาหาฮาโลวีนครับ <laughs> ผมไม่ได้จะมาหาออก้า ที่อย่างนี้นะดวงดีดี <laughs> ดวงดีผิดที่ผิดเวลาฮะออก้าอีกแล้วเหรอ <laughs> ออก้าอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยสามตัวแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาหาสิงโตสีทองกันนะครับซึ่ง มันกรณีเดียวกับออก้าเลยต้องเกิดสิงโตสามตัวและเราต้องกินแต่นี่ไม่ใช่สิงโต <laughs> เป็นออก้าที่เกิดโอ้ทำไมไม่เป็นสิงโตสามตัวที่เกิดล่ะ โอ้ไม่งั้นได้อาจจะได้นี่ครับสิงโตสีทองอือหืออือโอ้พี่พี่พี่ใจเย็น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 โอเคโอเค ขอบคุณมากที่ slow ให้อ้าวเล็ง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 ต่อโอเค ยังไม่เจอฮาโลวีนเลยครับ <laughs> มีแต่ออก้าเนี่ยอ่ะทุกคนไปไปต่อโอ้โหทำไมมันยากขนาดนี้แต่ยากขนาดนี้โอเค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 อุ้ยนั่นไง <laughs> บ่นปุ๊บมาปั๊บ โอเคมาเราจะจับให้หมดเลยนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆแหวนแหวนโอ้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 พี่ <laughs> พี่แมงมุมเข้าไปอยู่ข้างในทำไมเย้แมงมุมตัวแรกครับอ่าจับมาแมงมุมเอาหมดแล้วอ่ะเฮ้ยแมงมุมเป็นไรเฮ้ยอยู่ๆก็แดด <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งแดด โอ้ เดี๋ยวจะแพ้เอานะแมงมุมแกแดดปุ๊บแพ้เลยเนี่ยโอ้นั่นมีมังกรตัวใหญ่ด้วยครับทุกคนไอ้นั่นหายากสุดเลยหรือเปล่า อืมโอเคแดดไป โอเคหัวใจหัวใจ อ้าวหายไปแล้ว ไอ้เจ้ามังกรโอเคมังกรอยู่นู่น โอเคได้แล้วครับ แหวนมังกรอู้ได้มังกรแล้วครับ อุ้ยอะไรอ่ะ เอาฮาโลวีนอีกรอบหนึ่งทุกคนเมื่อกี้มังกรไม่รู้เป็นอะไรครับ <laughs> ผมไม่ชนเขาอะแต่ผมไม่ตายเฉย เฮ้ยเฮ้ยแปลก มังกรคือพลังอะไรอะทุกคนโอ้โห เนี่ยดู cooldown <laughs> กี่ร้อยวินั้นทำไม cooldown นานขนาดนั้นโอ้แล้วฮาโลวีนมาแป๊บเดียวเองพี่โอ้หาก็ยาก ห้าพัน เมตรเพิ่งมารอบสองรอบอันนี้คือหายากสุดเลยหรือเปล่าอ่ะลองจับดูนะครับโอ้ phoenix เดี๋ยว <laughs> ไม่เอาหรอก phoenix เรามีแล้วเอาตัวนี้ก่อนให้ได้ก่อนเนี่ยโอ้โหโอเคตัวนี้ แย่ กากอย <laughs> ชื่อกากอยจริงนะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> กากอยเฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยตัวนี้ชื่อกากอยทุกคน วัด <laughs> กากอยอืมแบบนี้แบบคนไทยด้วยก็ว่าอยู่ <laughs> แต่ชื่อกากอยก็ไม่แปลก Jack O'Lantern จะมาไหมระดับ rainbow ที่หายากสุดนะครับในฮาโลวีน แล้วก็เดี๋ยวจะจับให้ครบนะครับทุกคนไปไปต่อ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 ได้แล้วได้แล้วได้กากอยไปแล้ว <laughs> ได้กากอย cooldown แบบสิบปีอะทุกคนดูโอ้โห กว่าจะเสร็จออมกวินเอ้ยไม่ใช่อ่า phoenix phoenix คุง โอเควิ่งคู่ phoenix ครับเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากรู้ cooldown ของมังกรเนี่ยถ้า cooldown เสร็จจะได้อะไรนี่ครับ โอ้ cooldown อย่างนาน ศูนย์จุดหนึ่ง วิทำไมมันช้าขนาดนี้ โอเค ศูนย์วิแล้วพี่ โย่อะไรอ่ะ เออมีมังกรตัวเล็กอ๋อสามารถชนได้รอบนึงอ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ไม่เก่งเดี๋ยวสิ อย่างนี้มันก็เหมือนกับกัดสิงโตแต่ cooldown ไปร้อยวิเลยไม่คุ้มนะ ชนเลยนี่ไง phoenix ไป ไปหาฮาโลวีนอือหือ โอ้จับอีกสักรอบก็ได้โอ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 ้ Jack O'Lantern เกิด ใจเย็น phoenix <laughs> เบรกก่อนนั่นตัวใหม่นั่นตัวใหม่ค้างคาวตัวเล็ก เดี๋ยว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมาไหมไม่ไม่น่ามานะทุกคนผมว่า นี่ครับไม่น่ามาอู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย Jack O'Lantern นี่ไง pumpkin fall in แล้วครับ หมดแล้ว โอเค เรียบร้อยครับเฮ้ยมันมีค้างคาวตัวใหม่สองตัวทุกคน <laughs> มันต่างกันทุกคนแล้วก็มีนกฮูกด้วยข้างหน้า ได้หมดแล้วนี่ นะครับน่าจะหมดแล้วเหลือแค่ Jack O'Lantern นะครับจะได้หรือเปล่า อ่ะขับไปต่อเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยนั่นมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากที่นี่ยังไม่เคยได้โอเคเอามาจับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านกคู่เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้รู้สึกว่าชนได้นะทุกคนนะชนได้อ๋อชนไม่ได้ละเปลี่ยนเปลี่ยนละถ้าอยู่ใน biome เขาเนี่ยเขาจะชนอะไรก็ได้นะครับตัวนี้เก่งมากเอาแล้วแกตรงนี้ <laughs> งานหยาบแล้วฮะทุกคน งานหยาบเลยครับอือหือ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 นั่นไง <laughs> เจ็บตัวเลยว่าแล้วเชียว โอเคเจ้างูน้อยงูนี่วิ่งไวขอตัว ตัวอะไรก็ได้ที่มีเลือดสองสองหัวใจนี่นี่ เจ้าหมีสีขาวมีโอกาสพลาดได้รอบหนึ่งตัวนี้ โอ้ฉลามฉลามเอาฉลามเอาฉลามฉลามกัดได้ กับช้างดีกว่า อืมกับช้างดีกว่า โอ้เดี๋ยว เฮ้ย ฮะ ฮะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมันติดไอ้นี่มันติดโกรธมาก ติด <laughs> อ๋อ Jack O'Lantern เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นก่อนนะพี่รอรอผมก่อนสิ <laughs> ให้ผมจับทีละตัวก่อนสิ <laughs> ให้เดี๋ยว <laughs> ผมผมต้องทำใจครับทุกคนไอ้นี่มันโอกาสน้อยกว่า Jack O'Lantern อะ <laughs> เป็นระดับ โอ้เฮ้ยวิ่งไวเดี๋ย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 วเฮ้ยทำไมวิ่งไวโอเค slow หน่อยอันนี้คือมี passive ทำให้ slow ผม slow หน่อยครับ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไวก็ได้วิ่งไวก็ได้อะอย่าไปโดน slow โหจะเอาอะไรดีโอ้โหเลือกไม่ถูกแต่ว่าผมต้องเอาตัวนี้ให้ได้ก่อน <laughs> ทีจะมานะมาทีเดียวแบบ <laughs> มาทีเดียวแบบสองตัวรวด ตัวหายากมากๆทุกคนอีกตัวหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกตัวหนึ่งมีโอกาสเกิดไม่รู้ว่าจะเกิดกี่โมง โอ้ยไอ้นี่คือหายากกว่าครับผมครับ <laughs> วัดแล้ว passive คืออะไรวิ่งไวเอ้ยทำไมอยู่ๆผมวิ่งไวขึ้นเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวใจเย็นสิเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค slow ครับผมนะงานนั่นไง <laughs> วิ่งไวขึ้นอีกแล้ว วิ่งไวแล้วโอ้เดี๋ยวเออ slow หน่อยไอ้นี่คือตัว slow นะทุกคนเฮ้ยทำไมวิ่งไวขนาดนี้ โอ้โหเอาอะไรมารอดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้โห โอ้โห นั่นไงโอเค อ่ะชนปุ๊บอ๋อ ก็คือเมื่อ cooldown เขาเสร็จเนี่ยตอนวิ่งไวเนี่ยเขาชนได้ทุกคนแต่ก็ไม่เสียเลือดนะครับแต่วิ่งไวมากๆอ๋อ โอ้เก่งเก่งเก่งแล้วนั่นคือติด Pumpkin Fall ด้วยนั่นมีสถานะนะครับบางตัวมีติด Pumpkin Fall นี่วิ่งไววิ่งไววิ่งไวแวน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 แซงครับเออดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พอวิ่งไวปุ๊บสามารถแซงซ้ายแซงขวาโหเรียกได้ว่านี่มัน skill เด็กแว้นนะ <laughs> แซงปาดหน้าเขาปาดรถปาดซ้ายปาดขวาอุ้ยวิ่งไวจัดอ๋อ speed ending อ๋อมันมี N กับมันมี N กับอ่าพุ่งไวกับ N นะครับด้านซ้ายเออเขาเรียกว่าตรงกลางล่างนะครับเขาจะบอกอืมหัวใจผม <gasps> โอ้เดี๋ยวมีสามหัวใจโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับผมโอ้โหพลาดเลยครับหนึ่งรอบ โอเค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  หมื่นสองพันเมตรครับได้เรียบร้อยนี่คือตัวระดับ หายากจนหน้ามืดเนี่ย Pumpkin Fall ไม่รู้จะมากี่โมงนะครับและมีโอกาสเกิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดวัด นี่มัน โทษทีครับทุกคน ผมตกใจนิดหน่อยนี่มันตัวเดิมใช่ไหม <laughs> โธ่อ้าวมันเกิดสองรอบติดอ่ะ อ๋อนี่ไงทุกคนตัวเดิม ผมเผลอเก็บอ่ะรีหัวใจใหม่เลยโอ้ย โอเคไม่เป็นไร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 ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ครับโอ้โอ้ยากยากโอ้โอ้โอ้แปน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 โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งแปนอย่าเพิ่งแปนอ่าวิ่งไวแซงครับแซง <laughs> แซงครับแซงขออนุญาตแซงนะครับ Jack O'Lantern ใหม่ก็รอบผมจะโกรธมาก <laughs> พูดงี้ผมจะโกรธมากๆเลย โอ้ยโอ้ยกัดได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะอ๋อช่วงเขาวิ่งไวคือกัดยับ กัดยับ <laughs> สิ่งของชนได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยลองกันดูขอเก็บหัวใจให้เต็มก่อนอ่ะโอเคหมดแล้วครับนี่แม่ทุกคนมันจะเตือนนะครับใครที่แบบได้ตัวนี้มาเหมือนกันนะครับก็เล่นประมาณนี้โอ้โอ้เทพเทพเทพตัวเทพตัวเทพตัวเก่งเลยตัวนี้ speed boost boost เลย boost ศูนย์เออ boost เลยผมง่ำหมดนะครับเออเออเออเนี่ยไม่รอดนะ โอเคยังไม่กล้าชนสิ่งของทุกคนรอก่อนเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะเต็มเนี่ยพี่เต็มสักทีเฮ้ย เย้ได้แล้วครับโอ้ชนสิ่งของไปเมื่อกี้อ่ะรอ cooldown อีกสักรอบหนึ่งทุกคนโอ้โหโอ้โหดูดูคนปัดหน้าเพียบเลย โอ้โหเรียบร้อยอ่ะมาครับผม shiny ตัวแรกในชีวิตครับ <laughs> ได้เฉยเลย shiny ตัวแรกในชีวิตครับตัวระดับสูงสุดนะทุกคนผมขอไม่นับ Exclusive แล้วกัน Exclusive เนี่ยเอ๊ะ ใครเก่งกว่าทุกคนผมรู้สึกว่า shiny เก่งกว่านะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ตัวแรกครับ Phoenix คือตัวแรกแต่นี่คือตัวใหม่ล่าสุดมีสามชีวิตนะครับเขาบอกว่าทุกๆสามสิบวิเนี่ยเขาจะชาร์จนะครับเขาจะทำลายสิ่งของได้ด้วยนี่ไงแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับอ่าโอเคอนุ cooldown สิบห้าวิครับแต่สายเติมนะ <laughs> อาจจะฟาร์ม candy ได้แต่หน้ามืดแน่นอนยากนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย candy โอ้โห cooldown แค่ห้าวิเองแล้วก็ชนสิบวิโกงมากตัวนี้สี่เลือดนะครับเลือดสี่โอ้โกงโกงเก่งแต่ <laughs> ผมต้องยอมรับนะครับว่ายังไง shiny สิงโตทองคำนี้ก็ยังโกงที่สุดในเกมนะทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันโอเคเอาเจอใหม่คลิปหน้าผมงานคลิปนี้ประมาณนี้ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้ดูเดี๋ยวว่าให้ดูนะครับบอกเลยว่าเจ้าสิงโตสีทองเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าใช้อย่างต่ำน่าสามชั่วโมงรวดนะครับต้องเล่นแบบห้ามแพ้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกฎของการหาเขาในคลิปหน้านะครับงั้นเรามาดูนี่ครับน้องม้าไม่มีหัวว้าว <laughs> ม้าไม่มีหัวครับความสามารถไม่มีนะครับในสัตว์เลี้ยงตรงนี้งั้นคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ see you ครับนี่เท่เลย